การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดาอันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบใหญ่ขึ้น ก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์ สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป พระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิต วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร วันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2505
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีพงษ์ฤทธิ์สุขเสริม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนหินแร่ จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน จำนวนนักเรียน 226 คนค่ะ
โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ ได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการเมื่อปีการศึกษา 2556 โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน ทำให้โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ มีความพร้อมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยตระหนักและนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และใช้วิถีชีวิตอย่างยั่งยืนต่อไป
โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ มีผู้บริหารที่มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำมาใช้ในการบริหารการจัดการศึกษา และมีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียน และขยายผลสู่ชุมชนและโรงเรียนอื่น จนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและโรงเรียนต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนิเทศติดตาม โรงเรียนขอรับการประเมินสถานศึกษาพอเพียง และโรงเรียนขอรับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานให้ ประชาชนได้ใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง ให้มีภูมิคุ้มกันในการดำเนินชีวิต อย่างมีความสุข ซึ่งโรงเรียนบ้านโนนหินแร่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ ทั้งงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป นอกจากนี้ยังสนับสนุนส่งเสริมให้คณะครูได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยการแทรกลงไปในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมโลกได้อย่างมีความสุข เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง อย่างยั่งยืนมั่นคงตลอดไปครับ
คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ มีความรู้ ความเข้าใจ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกคน โดยนำมาใช้ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ และมีการใช้สื่อนวัตกรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดประสบการณ์ให้เพื่อนครูในโรงเรียนผ่านกิจกรรม PLC
โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยพอเพียงให้กับนักเรียน ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
ด้านนักเรียน นักเรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเห็นผล เห็นคุณค่า และเกิดศรัทธา ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนในชุมชนและสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน นำมาพัฒนาตนเอง จนสามารถจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนมีความสำเร็จที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติ นักเรียนส่วนใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการมีวินัย การใช้จ่ายอย่างประหยัด มีการออมตามศักยภาพ มีส่วนร่วมในการดูแลการใช้ประโยชน์จากสาธารณสมบัติ ผู้เรียนมีอุปนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่น ไม่เบียดเบียนหรือสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น นักเรียนมีวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน คือการทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบในตอนเช้า ส่งผลให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ภูมิทัศน์น่าอยู่ การเรียนรู้เข้มข้น ชุมชนร่วมมือ เลื่องลือเรื่องกีฬา
ผมนายสิงหาจันดี ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ ได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ที่โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ทำให้ได้รับทราบการดำเนินงานของสถานศึกษา ที่ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ทางคณะกรรมการสถานศึกษาได้ต่อยอดดำเนินงาน โดยการสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน จากการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ในการนิเทศติดตามประเมินผลในการดำเนินงาน การเยี่ยมห้องเรียน ข้อมูลจากการสัมภาษณ์คณะครูและนักเรียน พบว่าสถานศึกษามีการดำเนินงานที่ดี และก้าวหน้าตามลำดับ จนโรงเรียนมีผลงานเชิงประจักษ์ระดับประเทศหลายกิจกรรม กิจกรรมนักเรียนสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ ในชีวิตประจำวันได้ อย่างเกิดประสิทธิผล ขอขอบคุณท่านผู้บริหาร คณะครูบุคลากร ทางการศึกษาทุกท่าน ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการดำเนินงาน อย่างดียิ่ง ขอบคุณครับ
และด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนร่วมกันรับผิดชอบปรับปรุงอาคารสถานที่ของโรงเรียน และพัฒนาสิ่งแวดล้อมในบริเวณโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม แหล่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ประกอบด้วยศูนย์การเรียนรู้ 4 ศูนย์ และ 28 ฐานการเรียนรู้ แหล่งการเรียนรู้ดำเนินการพัฒนาและประเมินผลการจัดกิจกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม อย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้ข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สร้างบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนการสอน เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง แหล่งการเรียนรู้ดำเนินการพัฒนาและประเมินผลการจัดกิจกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเป็นรูปธรรม อย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้ข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สร้างบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนการสอน เสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ ประสานความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทันน้ำ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านรวมไทย อำเภอกุดข้าวปุ้น วัดฐิตาราม วัดบ้านรวมไทย บ้านโนนหินแร่ บ้านรวมไทย โรงเรียนกุดข้าวปุ้นวิทยา โรงเรียนชุมชนบ้านข้าวปุ้นศาสนานุเคราะห์ โรงเรียนบ้านแก่งเค็ง ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ สามารถขยายผลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับความร่วมมือตลอดจนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานภายนอกด้วยดีเสมอมา
โรงเรียนบ้านโนนหินแร่ มีความพร้อมในการรับการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา และยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง